สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนเลยเด้อจ้า ล่าสุดมีคนกรนแล้วครับ หนึ่งอัตรา ตอนนี้ก็บ่ายโมง บ่ายโมง เพิ่งกินข้าวอิ่ม หนังท้องตึง หนังตาก็หย่อน เถ้าแก่ก็บ่อยู่ รอเถ้าแก่ไปเฮ็ดงานจ้ะ อันนี้ก็เมื่อเช้าพากันไปตัดหมากมาได้หนึ่งคันรถแล้ว ตอนบ่ายนี้ก็น่าสิไปตัดอีกสวนหนึ่ง แต่ว่าเถ้าแก่ยังบ่มา เถ้าแก่กินข้าวอยู่จ้ะ ก็เลยนอนทา ทางนี้กินข้าวอิ่มแล้ว มีกรนอีกนะคะ ลักถ่ายนาง ลักถ่ายนาง นี่จ้า นี่ก็เป็นหมากที่ตัดมา สงสัยตอนอันนี้ตอนแลงสงสัยจั่งสิได้เอาลงจากรถ เดี๋ยวสิเอารถอีกคันหนึ่งไปตัดอีกสวนหนึ่ง ตัดทั้งวันเลยเด้อนี่จ้ะ ทั้งเช้า ตลอดเช้าเนาะ เดี๋ยวก็สิมีเครื่องแยกเครื่องหยังอีกเด้ หมากน้อยหมากใหญ่ นอนเสย หลับเสย โอ้ โค้ง 120 ครับ เป็นไดนอนตื่น มีแฮง
โอ้ มันก็ดีกว่าบ่ได้นอนแล้วเนาะ
กลนตาตาพ่อใหญ่เอ้ยติ ขึ้นเขาอีกแล้ว ขึ้นเขาลงห้วย ฮะ
อิหยังมันสิบ่ดีเท่าได้นอน
ว้าว
บ่แม่นเด้อ้วน ไอ้ลุงพ่อไอ้อ้วน
ลงพ่อหยัง
เออ ซ่อนทำไมมันเป็นโรคของเขา